วันนี้นะครับพามาดูพิมพ์ เกศไชโยนะครับพระสมเด็จเกศไชโย ของ สมเด็จโต พรหมรังสีนะครับ องค์นี้เนื้อหาเนี่ยคือ ค่อนข้างที่จะเนื้อ แก่ปูนนะฮะ แก่ปูน มีคราบกรุให้เห็นนะที่ผมลองสังเกตอยู่เนี่ย เป็น พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศไชโยฝากกรุนะครับ ที่ผมบอกว่าฝากกรุเนื่องจากว่าผมสังเกตเห็นว่า มีคราบกรุนะฮะมีคราบกรุอยู่ นะครับ และเป็นพิมพ์เจ็ดชั้นนิยมด้วย นะครับ นี่ พิมพ์ชัดเจนนะครับเพื่อนๆครับ องค์นี้งดงามมากฮะงดงามมาก งดงาม ดูขอบข้างนะครับ ดูหลังนะฮะ ดูด้านหลัง ดูขอบข้างอีกนะฮะ มีด้านบน และด้านล่างนะครับ ดูมุมหน่อย สังเกตที่มุมด้วยเนี่ย แล้วก็มาดูหน้าชัดๆนะครับ ดูเนื้อหาดูพิมพ์ ส่องพระไปเพลินๆนะครับเพื่อนๆครับ เจอทีเด็ดหลายองค์แล้วนะฮะ เจอทีเด็ดตอนนี้ผมเปลี่ยนชื่อช่องเป็น ทีเด็ดนะครับก็คือทีเด็ดนั่นแหละทีเด็ดพระเครื่อง พระเบญจภาคี นะครับ ปรากฏว่าพอลงคลิปพระเครื่องนะฮะ โอ้โหมีคน รับชมเยอะกว่าชมคลิปข่าวเลย นะ มีคนชมเยอะเลยนะฮะ ผมก็เลยมีกำลังใจนะครับที่จะทำคลิป มาให้เพื่อนๆได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะฮะ ดูองค์นี้ฮะดูเนื้อหามวลสาร ดูพิมพ์พระนะครับ ก็สันนิษฐานว่า เห็นคราบกรุแบบนี้เนี่ยนะ น่าจะเป็นการฝากกรุบางขุนพรหมแล้วนะครับหรือว่าสมเด็จสองคลอง แต่ว่าเป็น พิมพ์เกศไชโยนะครับ เจ็ดชั้น ผมติดตามคลิปของนักสะสมท่านหนึ่งนะครับก็ มีเหมือนเหมือนกัน นะครับ ท่านก็สะสมพระสมเด็จสองคลองด้วยเหมือนกันนะฮะ รอยบิ่นเนี่ยมุมซ้ายเนี่ยคาดว่าน่าจะถูกฝนนะครับ น่าจะถูกฝน นะครับคาดว่าอย่างนั้นนะถูกฝนอะไรฮะ ฝนพระไปครับเพื่ออะไรฮะ เพื่อเอาไปกินครับ เอาไปทำเป็นน้ำมนต์บ้างเอาไปกินบ้างตามความเชื่อของคนโบราณสมัยก่อน เนี่ย รอยฝนเลยเนี่ย นะครับ องค์นี้นี่แก่ปูนนะฮะ แก่ปูน
องค์พระเนี่ย ผมเคยซื้อนะส่งลูกมา ส่งลูกมาลูกอย่างนี้ ออกมาขอดูข้างหน่อย อยากจะดูข้างหน่อยเขาก็ส่งข้างมาอีก
งดงาม
พอส่งข้างมา
องค์นี้ก็ถูกบันทึกโดยกล้อง กำลังขยายนะครับถึง สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ มาด้วยนะฮะ ผมเห็นเนื้อหามวลสารแล้วก็ ก็ชอบนะครับแต่ ยังมี อีกหลายๆองค์นะครับที่ ชื่นชอบ เหมือนเหมือนกัน เพราะว่าเรากำลังจะไขความลับ พระสมเด็จวัดระฆัง และพระสมเด็จวัดระฆังสองคลองที่ฝากกรุบางขุนพรหมนะครับ นะ อย่างนี้พอผมศึกษาไปเรื่อยๆก็จะทราบเลยนะครับว่าอ๋อ หากว่าเราเห็นคราบแบบนี้เนี่ยเป็นคราบกูนะ ก็เป็นไปได้ว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆัง ฝากกรุบางขุนพรหม นะครับ แล้วดูเนื้อหามวลสารนะครับอย่างเงี้ย เราเห็นเลยเนี่ยอย่างเงี้ย นั่นหมายความว่าน่าจะมีการออกจากวัดระฆัง นะครับ นี่ บางคนบอกว่าโอ้ยเกิดไม่ทันจะไปรู้ได้ยังไงฮะก็ มีพระเยอะครับ ก็ส่องไปเรื่อยฮะแล้วก็ใช้กล้อง ที่มีคุณภาพสูงเนี่ยขยายไปเลยทำให้เห็นเนื้อหามวลสาร เราเห็นตรงมวลสารจุดไหนเนี่ยนะฮะ ก็พอที่จะมองออกนะครับตามหลักวิทยาศาสตร์นะ นะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยคือว่าเขาไปตรวจสอบมวลสาร ทาง วิทยาศาสตร์แทบทั้งสิ้นนะครับ เพราะอะไรฮะ จะสามารถบ่งบอกได้ว่าพระองค์นั้นเนี่ย อายุ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีขึ้นไปไหมมีส่วนประกอบอะไรบ้าง นะครับ
บูชาพระอะไรก็แล้วแต่ รูปหล่อ
ผมเห็นนักสะสมหลายคนนะครับไป ทำการตรวจสอบ ทางวิทยาศาสตร์เยอะเลยนะฮะ
เป็นรูปแอน พอแอนอย่างนี้พอมาดูหลังโอ้รอยกดถูกต้อง เอามาได้เลย ผมก็ได้ซื้อผมก็ได้ซื้อ นะฮะ ต่อมาเรามาดูรอยตัด รอยตัด
งดงามมาก
มวลสารมวลสารเยอะ
งดงาม ไม่รู้องค์นี้ผ่านการใช้มาหรือเปล่าเพราะว่า <coughs> ขออภัยฮะ
อะไรรู้ไหม
เห็นร่องรอย หรือเป็นไปได้ว่า ก็ทับกับองค์อื่น เลยเห็นคราบอย่างนี้ แล้วเป็นคราบฝั่งเดียวนะครับ นะ
กระดานฉนวนทั้งนั้นเลยที่สีเทาๆนะ ดำมั่งเทามั่งกระดานฉนวนมีทั้งเทาและดำกระดานฉนวนเนี่ย สมัยเด็ก
ให้เพื่อนๆได้
หรือว่าสมัยก่อน
รับชมแล้วก็พิจารณาร่วมกันนะครับ องค์นี้งดงามจริง
บริขารเนี่ย มีกระดาน
ๆงดงาม
เหมือนนักเรียนสมัยก่อน
หลงไหลครับศิลปะโบราณพุทธศิลป์โบราณอย่างนี้
ใช้กระดานฉนวน
นะครับตามหลักความเชื่อคติความเชื่อของคนไทย
เขียนเอาลบเอา
นะครับ
ในเมื่อพระภิกษุ
แต่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า
แล้วเนี่ย
ต้องใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมด้วย นะครับทำคลิปมานะครับเพื่อที่จะแบ่งปันความรู้การสะสม พระสมเด็จวัดระฆัง แล้วก็พระสมเด็จวัดระฆังสองคลองหรือว่าฝากกรุบางขุนพรหม
สมัยโบราณ
นะครับให้เพื่อนมีโอกาสได้ศึกษาร่วมกันอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ ฝากกดติดตามหน่อยแล้วกันนะครับตามช่องทางที่ผมมีการนำส่งไปในโลกออนไลน์นะครับ
สั่งอะไร
เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปให้ ได้รับชมกันนะครับ ระวังด้วยนะภัยออนไลน์นะฮะ เจอกันใหม่ คลิปถัดไปแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ตามแล้วก็